ดูเรื่องของการลงทะเบียนแก้หนี้นอกระบบซึ่งเริ่มมาตั้งแต่หนึ่งธันวาแล้วจะหมดนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์นี้
ครับ อืม
วันนี้อะไร สิบเอ็ด ใช่ไหม
ใช่
ยี่สิบเก้า บวกลบกันไปเนี่ยเหลือไม่ถึง ยี่สิบ วันแล้วนะครับกับการเปิดลงทะเบียนแก้ปัญหาหนี้นอกระบบขณะที่ข้อมูลล่าสุดตอนนี้ยอดรวม เจ็ดสิบสอง วันที่ผ่านไปนะครับมีผู้ลงทะเบียนแล้วกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คนยอดหนี้เนี่ยรวมๆกว่า เก้าพันแปดร้อย ล้านบาทครับและสามารถไกล่เกลี่ยได้สำเร็จแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คนครับ โดยนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยก็เปิดเผยผลการลงทะเบียนแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะครับในวันที่นับถึงนี้คือ เจ็ดสิบสอง วันแล้วมีประชาชนลงทะเบียนแล้วครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ราย มูลหนี้รวมกว่า เก้าพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทเป็นการลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบเจ็ด รายและการลงทะเบียนณศูนย์อำนวยการแก้หนี้นอกระบบ สองหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบ รายครับรวมจำนวนเจ้าหนี้คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามร้อยยี่สิบเอ็ด ราย พื้นที่และจังหวัดที่ผู้ลงทะเบียนมากที่สุด ห้า ลำดับแรกนะครับอันดับหนึ่งคือกรุงเทพมหานครครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง ราย เจ้าหนี้ แปดพันสามสิบห้า ราย มูลหนี้ แปดร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท นครศรีธรรมราชครับ ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย เจ้าหนี้ ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า รายนะครับ มูลหนี้ก็คือสามร้อยแปดสิบหก ล้านบาท สงขลาครับ ห้าพันสองร้อยสิบ ราย เจ้าหนี้ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ราย มูลหนี้ สามร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท นครราชสีมา เจ้าหนี้ สี่พันแปดร้อย กว่ารายนะครับ ลงทะเบียน สี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด ราย เจ้าหนี้นี่ สามพันเก้าร้อยสิบ ราย มูลหนี้กว่า สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท สุรินทร์ครับ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด รายที่ลงทะเบียน เจ้าหนี้มี สองพันหกร้อยสามสิบสาม ราย มูลหนี้คือ สามร้อยสามสิบห้า ล้านบาทครับ
ขณะที่จังหวัดที่มีผู้ลงทะเบียนน้อยที่สุด ห้า อันดับแรกนะครับคือที่แม่ฮ่องสอนนะครับสองร้อยสามสิบ ราย เจ้าหนี้ สองร้อยสามสิบห้า ราย มูลหนี้ที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยสิบสี่ ล้าน จังหวัดระนองลงทะเบียน สามร้อยยี่สิบเจ็ด ราย เจ้าหนี้ สองร้อยสี่สิบสอง ราย มูลหนี้ ยี่สิบสาม ล้านบาทนะครับสมุทรสงครามครับลงทะเบียน สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย เจ้าหนี้ สองร้อยเก้าสิบ ราย มูลหนี้ สิบสี่ ล้านบาท แล้วก็จังหวัดตราดครับลงทะเบียน สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ราย เจ้าหนี้ สามร้อยยี่สิบเก้า ราย มูลหนี้ สิบเก้า ล้านนะครับ แล้วก็ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ลงทะเบียน สี่ร้อยหกสิบห้า ราย เจ้าหนี้ สามร้อยห้าสิบสอง รายนะครับ มูลหนี้ ยี่สิบสี่ ล้านบาทนะครับ สำหรับการไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบทั่วประเทศนะครับ มีลูกหนี้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยแล้ว สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า รายนะครับ ไกล่เกลี่ยไปสำเร็จเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพันสิบสอง ราย มูลหนี้ลดลงไป หกร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท จังหวัดที่สามารถนำลูกหนี้เข้ากระบวนการไกล่เกลี่ยได้มากที่สุดอันดับหนึ่งเป็นที่นครสวรรค์นะครับ มูลหนี้หลังไกล่เกลี่ยลดลงไปได้ สองร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท มีบางกรณีที่อาจจะไม่ได้รับความร่วมมือนะครับ จนไม่สามารถดำเนินการไกล่เกลี่ยได้เนี่ย เจ้าหน้าที่เขาเลยต้องส่งต่อเรื่องไปยังสถานพนักงานสอบสวนของตำรวจในพื้นที่นะครับ ส่งให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีไปแล้ว สอง ร้อยหกสิบเจ็ด คดีใน สามสิบสี่ จังหวัดนะครับ
ครับซึ่งปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ได้ย้ำนะครับเหลือเวลาอีก สิบเก้า วันครับคือจนถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ที่ประชาชนจะสามารถลงทะเบียนเพื่อขอรับความช่วยเหลือได้นะครับนอกจากการเปิดรับลงทะเบียนแล้วยังมีการจัดมหกรรมตลาดนัดแก้หนี้ระดับจังหวัดและก็ตลาดนัดแก้หนี้อำเภอด้วยนะครับโดยบูรณาการกับทุกภาคส่วนเพื่อไกล่เกลี่ยและนำหนี้เข้าสู่ระบบ อย่างเช่นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับนายสิริวัฒน์บุปผาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นั้นก็ไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ที่ตลาดนัดแก้หนี้ครั้งที่สองครับที่หอประชุมอำเภอเมืองโดยจังหวัดอุตรดิตถ์ครับมีลูกหนี้ลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือ แปดร้อยหกสิบหก ราย เจ้าหนี้ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ราย มูลหนี้ ห้าสิบสามล้านหนึ่งแสนเก้าพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด บาท สามารถนำเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ย หกสิบเอ็ด รายครับ แล้วไกล่เกลี่ยสำเร็จทั้ง หกสิบเอ็ด ราย มูลหนี้เดิมเนี่ยจาก ห้าล้านเจ็ดแสน บาท ลดลงไปได้ถึงกว่า หนึ่งล้านสองแสน บาท โดยมีแนวของกระบวนการให้รัฐนะครับหาแหล่งเงินกู้ สี่สิบเอ็ด ราย แยกเป็นของธนาคารออมสิน สามสิบสาม ราย ธกส สิบสาม ราย และสหกรณ์การเกษตรอีกหนึ่งราย และเข้าสู่กระบวนการบังคับใช้กฎหมายอีกจำนวน สอง รายครับ
ถ้ามีการฟ้องร้องแล้วเนี่ยนะครับการไกล่เกลี่ยอาจจะทำได้ยากขึ้นหรือ มันไม่สะดวกว่ามันต้องมีขั้นตอนทางศาลทางอะไรจะยุ่งยากวุ่นวายนะครับก็อยากจะประชาสัมพันธ์ว่า ผู้ที่เป็นลูกหนี้เจ้าหนี้แล้วก็ลงทะเบียนกันเรียบร้อยแล้วถ้ามีหนังสือเชิญขอให้ มาติดต่อตามหนังสือของท่านอัยการหรือของท่านนายอำเภอหรือของกรรมการหมู่บ้านเนี่ยให้ให้ให้มาแล้วเรื่องเหล่านี้ก็จะคลี่คลายได้ด้วยดีนะครับ